หลังจากปู่พันกับไอ้จ้อย ได้กำลาบนางปอบหมาดำลงได้ ก็ไม่มีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นมาอีก จนเวลาผ่านไปหลายเดือน ไอ้จ้อยโว้ย ไอ้จ้อย ปู่พัน ปู่พันอยู่หรือเปล่า ไอ้ชินเพื่อนรักของไอ้จ้อยตะโกนเรียก ที่หน้ากระท่อม สองปู่หลานจึงออกมาดู เอ็งเป็นอะไรไปวะไอ้ชิน ร้องเรียกซะเสียงดังลั่น เสือ เสือมันคาบตาอินขี้เมาไปกินแล้ว ที่ท้ายหมู่บ้านเราโน่น ผู้ใหญ่ให้มาตามเอ็งกับปู่ไปดู ฮะ เสือ ไอ้จ้อยอุทานขึ้น หลังจากนั้นก็พากันเดินไปที่จุดเกิดเหตุ พอไปถึงก็เห็นผู้ใหญ่กับชาวบ้านอีกหลายคน ยืนเกาะกลุ่มกันอยู่ก่อนแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นหรือจ๊ะ ผู้ใหญ่ จ้อยถาม เอา มากันแล้วหรือปู่พันไอ้จ้อย ผู้ใหญ่สิงห์เอ่ยถาม หมู่บ้านเราไม่เคยมีเสือ ลงมาเพ่นพ่าน หรือคาบคนไปกินเลยนี่ ใครเป็นคนเห็นว่าเสือมันคาบตาอินไปกิน ฉันเองจ้ะปู่พัน ชายคนหนึ่งพูดขึ้น เอ็งเห็นกับตาหรือเปล่าว่าไอ้ขาม ที่ตาอินโดนไอ้ลายมันคาบไปกินน่ะ ใช่จ้ะปู่ เมื่อคืนข้าไปนั่งห้างส่งสัตว์ที่โป่งช้างตาย พอสว่างข้าก็ออกจากป่า เพื่อกลับเข้าหมู่บ้าน ในระหว่างทางข้าพบกับตาอิน ไม่รู้แกเมามาจากไหน เดินนำหน้าข้าไปประมาณ59 ข้าก็รีบสาวเท้าเข้าไปหา เพื่อจะได้กลับเข้าหมู่บ้านพร้อมกัน แต่ไอ้ลายตัวเขื่องไม่รู้มันโผล่มาจากไหน มันกระโจนพรวดเดียว ก็งับที่ลำคอของตาอิน ตาอินแทบไม่ทันได้ร้องสักคำเลย มันเกิดขึ้นเร็วมาก จนข้าตกใจมาก ทำอะไรไม่ถูก แม้แต่ปืนในมือ ยังไม่กล้ายิง เพราะตัวมันใหญ่มากเลยจ้ะ จากนั้นปู่พันก็เดินไปดูที่เกิดเหตุ สักพักปู่พันก็เอ่ยขึ้นว่า รอยเท้ามันใหญ่มาก ตัวของมันคงไม่ใช่น้อยเลยล่ะ แล้วเราจะเอายังไงกันล่ะ ผู้ใหญ่ ปู่พันเอ่ยถามขึ้น ข้าว่าเราต้องตามไปเอาศพของตาอินกลับมา ให้ญาติได้ทำพิธีทางศาสนา ผู้ใหญ่สิงห์พูดขึ้น ข้าว่ามันอันตรายนะผู้ใหญ่ เพราะว่าเสือถ้ามันได้ลิ้มลองเนื้อของคนเข้าไปแล้ว มันอันตรายนะ ถ้าเราจะยกโขยงไปแบบนี้ ข้ากลัวว่าพวกเราทุกคนจะไม่ปลอดภัย แล้วปู่จะให้พวกเราทำแบบไหนหรือจ๊ะ ข้าว่าข้าจะตามรอยของมันไปก่อนกับไอ้จ้อย ถ้าผ่านไป1 วัน 1 คืน ข้ากับไอ้จ้อยยังไม่กลับมา แล้วผู้ใหญ่ค่อยเข้าไปตาม จะดีหรือจ๊ะท่านผู้ จะดีหรือจ๊ะปู่พัน ผู้ใหญ่สิงห์เอ่ยขึ้น เอาตามนี้แหละ ข้าขอบอกอีกทีว่า ภายใน1 วัน 1 คืน ห้ามใครเข้าไปตามข้ากับไอ้จ้อยเด็ดขาด ให้บอกต่อทุกคนในหมู่บ้านด้วย ถ้าอย่างนั้นเอาตามปู่พันว่าละกัน ผู้ใหญ่สิงห์เอ่ยขึ้น จากนั้นปู่พันและไอ้จ้อยก็กลับไปเตรียมสัมภาระ แล้วก็ออกเดินทางทันที ในระหว่างทางที่เดินมุ่งหน้าแกะรอยเสือร้าย จ้อยมีความสงสัยหลายอย่าง จึงอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามปู่พันขึ้น ปู่ ข้ามีความสงสัยหลายอย่าง ปู่ช่วยบอกข้าให้หายสงสัยได้ไหมครับ เอ็งสงสัยอะไรหรือวะไอ้จ้อย ข้าสงสัยว่าทำไมปู่ถึงห้ามชาวบ้านตามเราเข้ามาภายใน1 วัน 1 คืน ข้าไม่เข้าใจจริงๆเลยปู่ ข้าสงสัยอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับเสือตัวนี้ ข้าว่ามันไม่ใช่เสือธรรมดา ถ้าเป็นเสือธรรมดา มันคงไม่มายุ่งกับคนหรอก ถ้ามันไม่จวนตัว หรือบาดเจ็บ นี่มันออกล่าโดยไม่เกรงกลัวคน ข้าว่ามันผิดวิสัยของเสือป่าธรรมดานะสิ หรือปู่คิดว่ามันเป็น ก่อนที่ไอ้จ้อยจะพูดอะไรต่อ ปู่พันก็ยกมือขึ้นห้าม เหมือนปู่จะเห็นอะไรผิดสังเกต จากนั้นปู่พันก็ชี้ไปที่ลานดินข้างหน้า จ้อยจึงมองตามที่ปู่ชี้บอก เอ้า รอยเสือหายไปแล้ว แต่มีรอยเท้าของคนแทน จ้อยอุทาน มันอาจเป็นอย่างที่ข้าคิดไว้จริงๆ ข้าว่าไม่ได้การแล้วละไอ้จ้อยเอ้ย เอ็งระวังตัวให้มากขึ้นนะ อย่าประมาท จ้าปู่ จากนั้นสองปู่หลานก็ตามรอยเท้าคนปริศนาไปพร้อมกับรอยเลือดหยดตามทางเป็นระยะระยะ มันมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าดงดำ ปู่พันพูดขึ้น ฮะ ป่าดงดำ ป่านั้นมันเป็นป่าต้องห้ามไม่ใช่หรือจ้าปู่ ไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่านั้น เขาว่าอาถรรพ์มันแรงไม่ใช่หรือจ๊ะ ทำไงได้ล่ะไอ้จ้อยเอ้ย ถ้าเราไม่เข้าไป เราจะตามเอาศพตาอินกลับมาได้ยังไงวะ ต่อจากนั้นสองปู่หลานก็เดินตามรอยเท้าของคนปริศนานั้น จนถึงเขตป่าดงดำ ปู่พันจึงหันมาพูดกับจ้อยขึ้นว่า จ้อยโว้ย นี่ก็ใกล้ค่ำแล้ว ข้าว่าเราหาไม้มามัดห้าง พักกันแถวนี้ดีกว่าวะ เดี๋ยวมันจะค่ำมืดซะก่อน มันจะลำบากเอา จากนั้นปู่พันก็มองหาต้นไม้ที่จะมัดห้าง เมื่อได้แล้ว สองปู่หลานก็ช่วยกันตัดไม้มาทำห้างจนเสร็จ ปู่พันได้ตัดกระบอกไม้ไผ่มาสองกระบอก จากนั้นก็ยื่นให้ไอ้จ้อย แล้วพูดขึ้นว่า เอารับไว้ กระบอกไม้ไผ่ เอาไว้ใช้เวลาปวดฉี่ตอนกลางคืน เพราะกฎของการนั่งห้าง เมื่อขึ้นไปแล้ว ห้ามลงมาเด็ดขาด แม้จะมีคนมาเรียก หรือปวดหนักปวดเบา ก็ต้องอดทนเอา จนกว่าจะรุ่งสาง ปู่พันพูดให้จ้อยเข้าใจแล้ว ก็บอกให้จ้อยขึ้นไปบนห้างก่อน เมื่อจ้อยขึ้นไปบนห้างแล้ว ปู่พันก็ล้วงมีดหมออาคมออกมาจากย่าม จากนั้นก็บริกรรมคาถา แล้วเป่าพวดลงไปบนมีดหมออาคม เสร็จแล้วก็ใช้ปลายมีดกรีดลงไปบนพื้นดิน ทำเป็นวงกลมรอบต้นไม้ที่มัดห้าง จากนั้นปู่พันก็รีบขึ้นไปบนห้าง เป็นเวลาเดียวกับแสงอาทิตย์แสงสุดท้าย ลับขอบฟ้าพอดี ไอ้จ้อย หากมีใครมาเรียก หรือเอ็งเห็นอะไร ห้ามทักเด็ดขาด ที่สำคัญ ห้ามลงจากห้างเด็ดขาด จงจำคำปู่ไว้นะ นี่คือกฎของการนั่งห้าง ปู่พันกำชับขึ้นอีก จ้าปู่ คืนนั้นเป็นคืนข้างขึ้น ทำให้มองเห็นบรรยากาศรอบบริเวณได้ชัดเจนพอสมควร เสียงสัตว์น้อยใหญ่ ร้องกันเสียงดังระงมไพร ฟังแล้วเหมือนใครมาบรรเลงมโหรี ด้วยเสียงดนตรีดีดเป่าหลากหลายลีลา พอเคลิบเคลิ้มไปกับเสียงสรรพสัตว์ทั้งหลาย สักพัก เสียงแมลงเสียงสัตว์ก็เงียบเสียงลงกระทันหัน ซึ่งเป็นสัญญาณว่ามีอะไรบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามา จ้อยจึงหันไปทางปู่ ซึ่งแกยกมือขึ้นเป็นสัญญาณว่าห้ามพูด จากนั้นสองปู่หลานก็ได้ยินเสียงเดินสวบสาบสวบสาบมาอีกมุมหนึ่งของชายป่า สักพักเสียงนั้นก็ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา จนปรากฏเป็นร่างของใครคนหนึ่ง ซึ่งโซซัดโซเซมายังต้นไม้ที่สองปู่หลานมัดห้างอยู่ ก่อนที่ร่างชายคนนั้นจะถึงใต้ห้าง พลันก็หยุดชะงัก เหมือนจะลังเลอะไรสักอย่างหนึ่ง จากนั้นก็นั่งคุกเข่าลง แล้วร้องโอดโอยเหมือนจะบาดเจ็บมา โอ้ย โอ้ย ไอ้จ้อย ปู่พัน ช่วยข้าด้วย ข้าถูกเสือกัดมา ช่วยข้าด้วย โอ้ย ช่วยข้าด้วย เมื่อไอ้จ้อยเพ่งมองร่างนั้นอย่างมั่นใจ แล้วว่าเป็นใคร มันก็อุทานออกมาอย่างตกใจ ตาอิน ปู่ นั่นตาอิน ไหนไอ้ขามว่าเห็นกับตาว่าโดนเสือมันคาบเข้าป่าไปแล้ว แล้วนั่นแกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ดูเหมือนแกจะบาดเจ็บมาด้วยนะปู่ ข้าจะลงไปช่วยแก ว่าแล้วไอ้จ้อยทำท่าจะลงจากห้างไป ปู่พันจึงคว้าข้อมือมันไว้ แล้วพูดขึ้นมาว่า เอ็งมั่นใจได้ยังไงวะ นั่นเป็นตาอิน ตอนเรามัดห้าง ก็มีแต่เอ็งกับข้าที่รู้ แล้วตาอินจะรู้ได้ยังไงว่าเรามัดห้างอยู่ตรงนี้ เอ็งดูข้าอยู่เฉยๆ เดี๋ยวข้าจะพิสูจน์ให้เอ็งดู ว่านั่นใช่ตาอินหรือเปล่า ว่าแล้วปู่พันจึงตะโกนถามลงไปว่า นั่นใครหรือ ใช่ตาอินหรือเปล่า เดินเข้ามาใกล้ๆใต้ห้างสิ ข้ามองเห็นหน้าไม่ชัด พลันก็มีเสียงตอบขึ้นมาว่า ข้าบาดเจ็บสาหัส โดนเสือมันกัดมา ข้าเดินไม่ไหว ลงมาช่วยพยุงข้าที โอ้ย เจ็บปวดเหลือเกิน ข้าลุกไม่ไหวจริงๆ โอ้ย โอ้ย ตาอินพูดแต่ไม่ยอมเงยหน้าขึ้นมามอง ปู่พันจึงพูดขึ้นไปอีกว่า ข้างล่างมันมืดนัก เอ็งช่วยจุดไม้ขีดไฟนี่ให้ข้าหน่อย จะได้มองเห็นกันชัดๆ ว่าแล้วปู่พันก็โยนไม้ขีดไฟลงไปให้ตาอิน ที่อยู่ข้างล่าง แล้วบอกให้จุดไม้ขีดไฟ ข้าจุดไม้ขีดไฟไม่ได้ มือข้าเปื้อนเลือด เลือดข้าโชกไปทั้งตัวเลย ลงมาช่วยข้าเร็วๆ ข้าไม่ไหวแล้ว โอ้ย โอ้ย ช่วยข้าด้วย ตาอินร้องขึ้น แต่ก็ยังก้มหน้าก้มตาเหมือนเดิม ปู่พันเริ่มรู้สึกผิดปกติ หลายอย่างแต่ก็ยังทำใจเย็น แล้วจึงพูดขึ้นอีกว่า เอ็งไม่จุดไม้ขีดไฟ ข้าก็ไม่ลงไป เพราะข้ากลัวความมืด เอ็งก็นั่งรอตรงนั้นละกัน พอเช้าแล้วข้าจะลงไปช่วย พาเอ็งกลับเข้าไปหมู่บ้าน พอปู่พันพูดจบ ตาอินก็แหงนหน้าขึ้นมามองช้าๆ คุณพระช่วย สายตาของชายผู้นั้น พอสะท้อนกับแสงจันทร์ ที่สาดส่องลงมากระทบดวงตาคู่นั้น คล้ายเปลวเทียนที่ลุกไหม้เป็นประกายเรืองรอง ปู่พันได้จ้องปืนคาบศิลาเล็งอยู่ก่อนแล้ว ก็เหนี่ยวไกออกไปทันที เปรี้ยง ทันทีที่เสียงกัมปนาทแผดก้องของปืนคาบศิลา พันเสียงร้องของตาอินก็ร้องออกมาเสียงดัง แต่แทนที่จะเป็นเสียงของคนร้อง แต่กลับเป็นเสียงโฮกออกมาแทน เฮ้ย ไอ้จ้อยอุทานออกมาอย่างตกใจ ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้า ยิ่งกว่านั้น ร่างของตาอินก็ค่อยๆแปลเปลี่ยนเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่เท่าควายหนุ่มที่โตเต็มวัย ฮะ ตาอินกลายเป็นเสือ ไอ้จ้อยอุทานขึ้นมาอีก นั่นมันไม่ใช่ตาอิน แต่เป็นเสือสมิงจำแลงมา ไอ้พวกนี้สงสัยมันร่ำเรียนวิชาเสือสมิง แล้วกลายร่างเป็นเสือ สงสัยจะคุมสติไม่อยู่ คงเผลอไปกินสัตว์หรือคนเข้า เลยกลายเป็นเสือสมิงเต็มตัว หากมันได้สังหารเหยื่อของมันแล้ว ได้กินเลือดเนื้อของเหยื่อเหล่านั้น นานๆตบะของมันจะแก่กล้า และสามารถจำแลงแปลงกาย เป็นเหยื่อของมันที่ได้ฆ่ากินเลือดเนื้อไป ปู่พันพูดขึ้น เจ้าสมิงร้ายมันไม่รอช้า ย่อขาหน้าตั้งท่า แล้วกระโจนเข้าหาต้นไม้ที่สองปู่หลานมัดห้างอยู่ เพื่อหวังจะขึ้นไปทำร้ายคนทั้งสอง แต่พอร่างของมันพุ่งลอยใกล้ถึงโคนต้นไม้ ผันร่างของมันก็กระเด็นกระดอนลอยออกห่าง เหมือนไปโดนกระแทกกับอะไร นั่นคงเป็นกำแพงอาคมที่ปู่พันทำไว้เมื่อหัวค่ำ เมื่อเห็นเป็นเช่นนั้น มันก็ยิ่งเกลี้ยวกล่อม ร้องโฮกดังลั่นไปทั่วป่า อย่างอาฆาตแค้น ขนาดกระสุนอาคม ยังจัดการมันไม่ได้ไอ้จ้อย เอ็งจงใช้เสือธนูไฟอาคมจัดการมันซะ ก่อนที่มันจะฝ่ากำแพงมนเข้ามา เร็วๆเข้าไอ้จ้อย จ้าปู่ ว่าแล้วไอ้จ้อยก็ล้วงเอาหุ่นขี้ผึ้งที่ทรงเป็นรูปเสือไฟสีแดงออกมา แล้วบริกรรมคาถา สักครู่ก็เป่าพวดลงไปที่หุ่นขี้ผึ้งเสือไฟสีแดง พร้อมพูดสำทับขึ้นมาว่า จัดการมาเลยเสือธนูไฟลูกพ่อ จากนั้นเสือธนูไฟอาคม ก็พุ่งทะยานออกไป พร้อมกลายร่างเป็นเสือไฟตัวมหึมา จากนั้นเสือสองตัว ก็โลมลันห้ำหั่นกัน ผัดกันลุกผัดกันรับ ผัดกันฝังคมเขี้ยวเข้าเนื้อหนังกัน แต่คมเขี้ยวของแต่ละฝ่าย ก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้ เมื่อปู่พันเห็นเหตุการณ์เป็นเช่นนั้น จึงหันไปพูดกำชับจ้อยขึ้นอีกว่า ไอ้จ้อย ถ้าเราปล่อยไว้ เป็นเช่นนี้เราต้องเสียท่ามันแน่ เอ็งจงใช้มหาเวท ขั้นสูงสุดท่องกำกับเสือธนูไฟอาคมเร็วเข้า จ้อยไม่รอช้า รีบทำจิตให้เป็นสมาธิแน่วแน่ แล้วท่องมนตามหาเวทขั้นสูงสุด แล้วเป่าพวดไปทางเสือไฟอาคม ฉับพลันร่างเสือธนูไฟอาคม ก็แปลเปลี่ยนเป็นสีเพลิง จากนั้นมันก็พุ่งกระโจนลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า จากนั้นก็ม้วนตัวกลับแล้วเปลี่ยนเป็นลูกธนูไฟอาคม พุ่งลงมาราวสายฟ้าฟาด พุ่งเข้าหาร่างเสือสมิงปะทะร่างของมันเสียงดังสนั่นหวั่นไหว จากนั้นร่างเสือสมิงก็เกิดเป็นไฟโลกันแผดเผาร่างของมัน พร้อมกับเสียงร้องดังโฮกโฮก สักพักก็มอดไหม้เหลือแค่ผงขี้เถ้า กองหนึ่ง จบสิ้นกันเสียทีนะไอ้สมิงร้าย ต่อไปนี้เจ้าคงไม่มีโอกาส ไปสร้างกรรมสร้างเวรกับใครอีก จากนั้นไอ้จ้อยก็เรียกเสือธนูไฟอาคม กลับมาแล้วเก็บเข้าย่ามตามเดิม แสงพระอาทิตย์สาดส่องเริ่มอรุณวันใหม่ สองปู่หลานลงจากห้างมา เพื่อสำรวจบริเวณที่เสือสมิงถูกกำลาบลง จากนั้นก็ช่วยกันตามหาร่างตาอินจนพบ อีกไม่ถึง ค่อนวัน กลุ่มของผู้ใหญ่สิงห์กับชาวบ้าน 4-5 คน ก็มาถึง ปู่พันและไอ้จ้อยก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ให้ทุกคนฟัง จากนั้นทุกคนก็ตัดไม้ทำแคร่หามร่างตาอินออกจากป่า เพื่อไปทำพิธีทางศาสนา ต่อไป